หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะ คุณอนุทินชาญวีรกูล เมื่อวานนี้ขึ้นเหนือฮะ ไปติดตามการแก้ไขปัญหา ห้ามเผานะปัญหาหมอกควันไฟป่า นะเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ก็ต้องคุยกับผู้ว่าครับ
ค่ะ
จังหวัดภาคเหนือเมื่อวานนี้ นะบางช่วงบางตอนคุณอนุทินบอกว่าเนี่ย มาทั้งคณะเลยนะผู้บริหารนะผู้ว่า
อืม
ปัญหาเรื่องการเผาเนี่ยมันเกิดจากมนุษย์เป็นสำคัญต้องช่วยกันหลังจากนี้ นะไม่มีการอารมณ์อร่วย เราปล่อยไว้นานไปแล้ว
อืม
ปล่อยไว้ไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
นะบังคับใช้กฎหมายห้ามเผาทุกคนรู้แล้วใครต้องทำอะไร ข้าราชการท่านก็มีกฎหมายอยู่ในมือ
ค่ะ
นะเพราะการเผานั้นมันไม่ดีกับพี่น้องในพื้นที่ด้วย แล้วมันเกิดภัยเกิดฝุ่นกระทบแล้วก็กระทบเรื่องเศรษฐกิจตามไปด้วย
อืม ค่ะ
นะ แล้วยังให้สัมภาษณ์นะว่า ผู้ว่าเนี่ยหลังจากนี้นะ เขตไหนที่ประกาศห้ามเผาเนี่ยต้องเอาจริง นะส่วนการกำจัดวัชพืชอะไรต่อมีอะไรมันมีกลไกในการวางแผนเอาไว้อยู่แล้วในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
ฟางข้าวโพดหรือว่าพวกเศษพืชผลทางการเกษตรนะครับก็ขอให้เปลี่ยนมาเป็นการกลบฝัง หรือว่า วิธีโดยที่เราได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานต่างๆเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เอาไป อัดเป็นแพ็ค เพื่อนำไป เป็นอาหารพวกปศุสัตว์อะไรต่างๆพยายามทำหลายวิธีโดย
เราต้องเอาจริงเอาจังเพราะเป็นปัญหาระดับประเทศนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการประชุมผู้ว่า 17 จังหวัดภาคเหนือฮะ ติดตามผลการขับเคลื่อน นะแล้วก็ย้ำนะไม่ได้มีแค่เรื่องฝุ่น PM 2.5 นะฮะ
ค่ะ
ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายธุรกิจสีเทาต้องไม่มีต่างชาติรังแกคนไทย
อืม
นะใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ความรู้ป้องกันแก๊งคอเซ็นเตอร์ นะแล้วก็เลือกตั้งท้องถิ่นข้าราชการต้องวางตัวเป็นกลาง
ค่ะ
นะอันนี้คือลงพื้นที่นะก็ไปกำชับ นี่ท่านปลัดไปด้วยนะแล้วก็มีผู้ว่าในผู้ว่าเชียงใหม่
ค่ะ อืม
นะผู้ว่า 17 จังหวัดภาคเหนือฮะ
ค่ะ
นะ นี่เลย